ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Head ดิฉันชื่อจิวี่ทางเราได้เชิญคณะกรรมการมาตัดสิน 3 ท่านเพื่อหา number one คนแรก คุณจิมมี่ คนที่สอง คุณกวน และท้ายที่สุด คุณอิม ในรายการแข่งขันนี้แต่ละทีมได้ส่งหน้ากากเข้าประกวด เพื่อหาร่วมหา number one ในรายการ The Head ครั้งที่ 22 และทีมแรกที่ได้เข้าส่งประกวดมีหน้ากากชื่อว่าดูเซนโตอิเดส
แปลงร่าง
สวัสดีค่ะ และนี่คือหน้ากากที่มีชื่อว่าดูเซนโตเซเดสซึ่งดูเซนโตเซเดสเป็นภาษาโปรตุเกสและที่เราใช้ภาษาโปรตุเกสในการตั้งชื่อหน้ากากนี้นะคะ เพราะว่าภาษาโปรตุเกสเนี่ยเป็นภาษาที่ประเทศบราซิลใช้เป็นภาษาทางการนั่นเองค่ะ และทำไมต้องเป็นประเทศบราซิล เพราะว่า หัวข้อหน้ากากของเรานะคะ เป็นงานคานิวาลค่ะ ซึ่งคานิวาลเป็นงานที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศบราซิลค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งชื่อเป็นภาษาโปรตุเกสเพื่อที่จะให้สื่อถึงประเทศบราซิลและงานคานิวาลค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ทำหน้ากากนะคะ ก็จะมีกระดาษ A4 100 ปอนด์ดินญี่ปุ่น สีอะคริลิก ริบบิ้น กาวร้อน ส่วนวัสดุที่ใช้ทำหัวนะคะ ก็จะมีกระดาษลัง ลูกไม้ สีอะคริลิก ดินญี่ปุ่น ดอกไม้ประดิษฐ์ และขนนกประดิษฐ์นั่นเองค่ะ
ว้าวเท่มากเลยหมุนตัวหน่อยได้ไหมคะ เรามีหนึ่งคำถามค่ะ คุณคิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของหน้ากากของคุณคะ
เป็นสีแดงกับสีทองที่เลือกมาได้อย่างเข้ากับหน้ากาก
เวลาเนี่ยตอนทำหน้ากากเนี่ยค่ะใช้เวลานานทำแค่ไหนเหรอคะ
ถ้าเป็นเวลาน่าจะประมาณ3 ถึง 4 อาทิตย์ครับหรือประมาณ1 เดือน
แล้วแรงบันดาลใจของหน้ากากนี้มาจากอะไรคะ
มาจากเทศกาลคานิวาล
แล้วทำไมถึงเลือกเทศกาลคาร์นิวัลล่ะคะ
เพราะเป็นเทศกาลที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีหน้ากากที่เท่เป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์นี่หมายถึงเอกลักษณ์ตรงไหนเหรอคะ
เพราะว่ามัน ไม่เหมือนกับเทศกาลอื่นที่เทศกาลอื่นจะต้องแบบใส่หน้ากากครอบหัวแต่อันนี้มันใส่แค่ปกปิดใบหน้า ทำให้มันอาจจะดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเทศกาลนี้
จบไปแล้วกับเทศกาลคาร์นิวัลนะคะ ขอเชิญกลุ่มหน้ากากต่อไปฮาโลวีนปุนเอื้อง
สวัสดีครับ กลุ่มของเรามีชื่อว่าฮาโลวีนปูนเอื้อง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีนเป็น เทศกาลที่ฉลองฤดูเก็บเกี่ยวของชาวโบราณ และเชื่อว่าวันที่คืนที่ 31 ตุลาคม จะมีวิญญาณออกมา จึงสวมหน้ากากเพื่อป้องกันตนเองจากวิญญาณ อุปกรณ์ที่ใช้มีลวด กระดาษ กาว สีโปสเตอร์
แรงบันดาลใจของหน้ากากนี้คืออะไรเหรอคะ
มันมาจากฮาโลวีนมีสีเข้มข้นและน่ากลัวดี
ทำไมถึงเลือกเทศกาลฮาโลวีนเหรอคะ
เพราะว่ามันดูน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวดีเหมือนกัน
คือตอนคุณทำคุณไม่ได้วัดขนาดไซส์หัวของคุณเลยก่อนเหรอคะ
มันพอดีแล้วครับ
มันพอดีตรงไหนเหรอคะ
ตอนใส่ได้ส่องกระจกไหมคะ
มันทำออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็เลยแก้ไม่ได้แล้วครับ
คือตอนคุณใส่คือมันดูโคลงเคงมากเลยอะค่ะ ดูไม่กระทัดรัดเลย
ก็เพราะว่ามันหลวมไงครับ
เขย่าหัวให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าจะหลุดไหม
พยายามหัวหน่อยค่ะ ลองชาวล็อกหน่อยค่ะชาวล็อก
ขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ไม่ใช่ค่ะแบบนี้อะค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับทีมที่ 2 แล้วขอเชิญต่อไปทีมที่ 3 ที่มีชื่อว่า Lucky Dakuma
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมมาในธีมของตุ๊กตาดารุมะครับ ตุ๊กตาดารุมะคือตุ๊กตาล้มลุกของญี่ปุ่น ทรงกลมไม่มีแขนขา ตุ๊กตาดารุมะถือเป็นของนำโชคของญี่ปุ่นครับ เพราะเป็นตุ๊กตาที่ไม่ว่าจะผลักจนล้มกี่ครั้งก็สามารถกลับขึ้นมาตั้งตรงใหม่ได้เสมอครับ จึงเป็นเครื่องหมายของความพยายามและความประสบความสำเร็จครับ กลุ่มผมได้ใช้เทคนิคเปเปอร์มาเช่และเสริมความแข็งแรงด้วยเยื่อกระดาษครับ
ทำไมหน้ากากดารุมะต้องเป็นสีแดงคะ
เพราะเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ
หมุนตัวหน่อยได้ไหมคะ
รอยแตกที่หลายจุดเนี่ยคือตั้งใจทำไหมคะ
ตั้งใจทำครับ เพราะจะได้ทำให้มันดูมีสไตล์ครับ
แล้วทำไมคุณถึงเลือกตุ๊กตาดารุมะคะ
เพราะเป็นสัญลักษณ์เครื่องรางนำโชคครับ
จบไปแล้วนะคะกับทีมที่ 3 ขอเชิญทีมต่อไป มาม่าโคโค่ค่ะ
สวัสดีครับกลุ่มผมคือมาม่าโคโค่ครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเทศกาล Day of the Dead ครับ เป็นเทศกาลของชาวเม็กซิโกครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ต้อนรับการกลับมาของผู้ล่วงลับไปแล้วที่เป็นญาติครับ กลุ่มผมมีวัสดุก็คือฟอยล์ห่ออาหาร แล้วก็กระดาษกาว แล้วก็กากเพชร แล้วก็สีโปสเตอร์ครับ วิธีในการทำคือนำฟอยล์ห่ออาหารมาทำเป็นรูปหน้าคนครับ แล้วก็เอากระดาษชุบน้ำแปะ แล้วก็ทากาวตามครับ เมื่อกระดาษแห้งทาสีโปสเตอร์และตกแต่งให้สวยงามครับ
ทำไมต้องมีดอกไม้บนหัวด้วยคะ
เพื่อรำลึก จากคนที่ตายไปจากเทศกาลครับ
แล้วกีตาร์กับหน้ากากเชื่อมโยงไงกันคะ
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องมาม่าโคโค่ครับ
ลวดลายบนหน้ากากมีความหมายไหมคะ
เพื่อความสวยงามครับ
จบไปแล้วนะคะกับทีมที่ 4 แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายแล้ว หน้ากากมีชื่อว่าหน้ากากพัมกินซี่
สวัสดีค่ะ หน้ากากเราชื่อหน้ากากพัมกินซี่นะคะ เป็นหน้ากากฟักทองค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ มาจากงานฮาโลวีนค่ะ แล้วก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ครูตั้งว่าต้องมีสีแดงนะคะ คือสีคณะสีของตัวเอง อยู่ในผลงานของเราด้วยค่ะ ซึ่งการทำอันนี้นะคะ ใช้เวลาทำประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะ การลงสีก็สัปดาห์หนึ่งรวมเป็นประมาณเกือบเดือนค่ะ ส่วนการใช้อุปกรณ์การทำนะคะอย่างแรกจะเป็นหนังสือหรือกระดาษเหลือใช้ค่ะ เป็นการทำแบบเปเปอร์มาเช่นะคะ จากนั้นรอให้แห้งแล้วก็ตัดลูกตาค่ะ จากนั้นตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ติดเป็นมีดที่ทำมาจากกระดาษลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมหน้ากากเบี้ยวคะ
มีดมันหักครับ
เจาะตาเนี่ยมองเห็นไหมคะ เดินมาเขเชีย
เห็นนิดหน่อยครับ
คือทำไมมันถึงมีมีดปักอยู่บนฟักทองอะคะ
ล้มที่ห้องครัวครับ
แค่ล้มอีท่าไหนคะ
ท่าหงายครับ
ท่าหงาย แล้วท่าหงายแล้วทำไมมันมีดมันไปอยู่ข้างซ้ายอะคะ
มีดมันตกอยู่พอดีครับ
มันต้องอยู่ข้างหลังไหมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับมันปักเอง
น่าสงสารเนาะ
ต่อไปช่วงสุดท้าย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 
จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขันประกวดหน้ากาก 5 ทีมนะคะ ตอนนี้เราจะให้กรรมการรวมกันคิดคะแนนโหวตเพื่อหาผู้ชนะในรายการ The Taste ครั้งที่ 22 ขอเชิญหน้ากากแต่ละทีมออกมายืนตรงหน้าคณะกรรมการค่ะ ขณะนี้ใบคะแนนได้มาอยู่ในมือดิฉันแล้วนะคะ ผู้เข้าประกวดที่ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง The Head ครั้งที่ 12 ก็คือ หน้ากากมาม่าโคโค่ ขอเชิญกรรมการอิมเข้ามาให้รางวัลด้วยค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ชนะอันดับหนึ่งของรายการ The Head ครั้งที่ 12 นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัลครับ
อ๋อดีใจไหมคะที่ได้ชนะอันดับหนึ่ง
ดีใจมากครับ
ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วกับรายการ The Head ครั้งที่ 12 นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย